ชื่อ
เย้วันนี้พี่เจนมีของเล่นใหม่อีกแล้วแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่เจนจะมีของเล่นอะไรมานำเสนอเพื่อนๆนะ
ที่ ตู้กดน้ำลุงสยาม
ตู้กดน้ำลุงสยาม
ลุงสยามให้
กับป้าเปิ้ลให้พี่เจนมา ครูเปิ้ลกับครูหยามให้พี่เจนมาค่ะ น่ารักมากเลยน้องๆดูสิ เป็นรูปอะไรคะ
ลูก ลูกเทเว่น
รูปคนขายอยู่เซเว่น
ใช่ตอนมีคนมา เดินชื่ออะไรเฮได้นั่น
น่ารักมากเลย
ใช่น่ารักด้วย
น่ารักด้วยไหนทำยังไงคะเป็นที่กดน้ำใช่ไหม
ใช่ตรงกดตรงนี้ที่น้ำมันไหล
ทำให้ดูหน่อยค่ะไหนเอาน้ำใส่ตรงไหนคะ
ได้ เห็นตรงนี้เดี๋ยวพี่ แม่เอาออกให้หน่อย เอาออกให้หน่อยแม่
ที่ตัวคนแล้วหนูก็เปิด
เอ๊ะนี่
อ้าวหลุดแล้วให้พี่เจนจัดการเองค่ะ ไหนข้างในมีอะไรคะเป็นโถน้ำใช่ไหมคะ ไหนเอาน้ำเติมตรงนี้
ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันหก เดี๋ยวจะใส่แล้วเราค่อยดันขึ้นมา แต่แม่คิดว่าไม่ปิดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะไป คว่ำตัว
แล้วมัน
ตุ๊กตาเขาลงแทน พี่เจนตั้งไว้แล้วพี่เจนก็
เทน้ำ
เทน้ำใส่ค่ะ ดูพี่เจนทำให้ดูนะคะ
แม่เทให้หน่อยก็มันหก เทมันจะเท ว่ามันยาว
มันหกแล้วค่ะถอยหลังไปอีกนิดนึงถ้าเวลาเทแล้วมันก็จะหกนะคะ เออโอเคประมาณนี้ เทลงไปเลยค่ะ เอาเต็มโถนั่นแหละ เทค่ะ เทค่ะ เทจนหมดเลยเพราะว่าแม่ตวงมาให้พอดี อย่าเพิ่งยกสิคะมันยังไม่หมดน้ำในถังอะ น้ำในขวดยังไม่หมดก็อย่าเพิ่งยกปากขวดขึ้นมาน้ำจะล้น
หมดแล้วนี่
หมดแล้วต่อไปทำไงคะ
หมดขึ้น
อย่าเพิ่งค่ะ ปิดฝาก่อน ใช่ปิดฝาก่อนค่ะ
ก็ทำ โอเคได้
อืม
ไม่ต้อง
ปิดจุกดีๆก่อนค่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ก็ปิดฝาก่อน ดันลงไปแรงๆเลย
ได้ยัง
ก็หมุนให้แน่นๆค่ะทีนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ลงล็อก ทำยังไงจะไม่ให้คว่ำนะ ตัวนี้ทิ่มลงไปเลยเหรอ หัวทิ่มลงไปเลย แล้วทำยังไงถึงจะ คว่ำลงได้หมุนแน่นๆก่อนนะคะ แน่นไหมคะ
อืม
แม่ช่วยจับหนูก็ดันขวดขึ้นนะคะหนูดันขวดไว้แม่จะจับหัวมันทิ่มลงงั้นหนูจับหัวทิ่มดีกว่าเดี๋ยวแม่จับตัวนี้ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ก็ยังหกอยู่เราต้องทำเร็วๆค่ะ
แม่ปิด
นี่ลงล็อกหรือยัง
หมุนให้หน่อย
หมุนยังไงคะ หมุนสิเอาหนูหมุนเลยแม่จับให้
ไม่เห็นไหม
อย่ายกนะคะให้หมุนเอาอย่ายก หมุนมาทางด้านแม่สิหมุนทางนู้นไปไม่ได้อะ ได้ไหมก็ตรงแล้วนี่ให้หมุนยังไงอะ
จะไปดู
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวมันละ
ทดสอบให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะว่าทำยังไงเอ่ย เป็นไงน้ำเย็นชื่นใจไหม ที่กดน้ำใหม่ของพี่เจนอะ
เดี๋ยวพี่เจลองให้เพื่อนๆดู
พี่เจนทำให้เพื่อนๆดู
นี่มันทำได้จริงค่ะ
หนูอยากชิมจังเลยอะน้ำเย็นอะ
ไม่
ขอชิมหน่อยนะคะ
นี่ กดได้จริง <laughs> กดได้จริง
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากเลย ให้หัวใจลุงหยามกับป้าเปิ้ลหน่อย ขอบคุณนะคะ
พี่ติ๊ก
ดื่มน้ำโชว์หน่อยค่ะ น้ำเย็นมากเลย ไม่เห็นด้านหน้ามันเลยค่ะหันมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถ้าน้ำหกก็จะมีที่กรองน้ำอยู่ข้างล่างนะคะเด็กๆตรงนี้จะมีที่ที่รองน้ำอยู่
มี มีรู
มีรูไว้สำหรับรองน้ำเวลาน้ำมันล้นนะคะหรือน้ำหกก็ต้องเอาไปเทเหมือนของจริงเลยอ่ะน่ารักมาก แม่ชอบ
ผู้คนคะ เห็นมีตัวที่ดาวของพี่เจดด้วยอยู่ข้างหลัง
น้องหมีพี่เจน
น้องหมีพี่เจด น้องหมีพี่เจดนี่น้องหมี
ฝากเพื่อนๆกดติดตามพี่เจนหน่อยค่ะ
กดติดตามกดแชร์กด subscribe ข้างล่าง กดกระดิ่งช่องพี่จูน้องเจดบ๊ายบาย